Test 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 โอเค คนแรกครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมจริงๆ มาร์คน้องรัก ชินชิเปลี่ยนโปรไฟล์กัน <laughs> แจ้งไลฟ์แป๊บเดียวมา นี่ ระดับนี้ไม่พูดเล่น <laughs> ด่าน40ยากมากพี่ด่าน40ยากมาก แต่เราก็นะ เล่นกันหมดแล้วนะครับนะ ผมเล่นหมดละ นี่ จริงๆอ่ะ แต้มที่มีเนี่ย ผมไม่ต้องไปแบบเอาจนแบบ5แต้มทุกอันก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะ เอาแค่แบบว่าเราพอจะทำให้มัน20แต้มครบได้ก็พอแล้วครับ พอที่เราจะรับของรางวัลได้ก็พอละ ไม่ต้อง perfect หรอกนะ บางคนแบบโอ๊ยจะเอา perfect เลยงี้ก็ไม่ขนาดนั้นก็ได้นะ ไลฟ์หมุนเหรอ ไลฟ์หมุนเหรอ ฮัลโหล ไลฟ์หมุนเหรอ <laughs> เห็นพี่ไลฟ์แล้ววางสายเพื่อนมาดูไลฟ์เลย <laughs> ไลฟ์กระตุกไหมคนดู บอกได้นะ เช็คชื่อ มันทั้งหมดกี่วันนะ นี่ อันนี้ชุดไมเคิลแจ็คสัน <laughs> ชุดไมเคิลแจ็คสัน <coughs> วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม วันนี้เหมือนโคลอสเซียมจะมีให้เล่นเลย3ด่านยาวๆ <laughs> เล่นกันยาวๆ วันนี้ลงไลฟ์บ่าย 2นะครับนะ มาใหม่ครับ สวัสดีครับ มาใหม่นะ อันนี้คือผมสุ่มไป <laughs> ผมดีตัวละครค้างอยู่นี่ยังไม่ได้ขายทิ้งเลย ดีขึ้นแล้ว โอเค เมื่อกี้เหมือนไลฟ์จะยังไม่เสถียรนะ ไหนดูซิ ด่านไหนวันที่ว่ายากๆไหน ใครว่าด่านไหนยากสุดนะไหนลองพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวผมเล่นให้ดู แบบเล่นแล้วเอ้ยพลาดแล้วก็รีใหม่ เราเล่นพลาดแล้วก็รีใหม่ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ถึงกับหัวร้อนนะ ไอ้ที่เล่นมาเนี่ย ผมเล่นแค่ว่าเสียแต้มสักแต้ม2แต้มอะไรเงี้ย แล้วก็แบบบางด่านนะ เสียแค่แต้มสักแต้ม2แต้ม แล้วก็เล่นๆไปเรื่อยๆนะ 20 โลได้จินนี่ขอขิง ยังไม่ได้ตัวสักตัวเลยเนี่ย เกมมันปรับนโยบายใหม่เหรอปกติเติม pass แล้วไปสุ่มจะได้ S อันนี้ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ผมติดที่ด่าน48 Colosseum Master อ่ะ <laughs> ทำไมด่านโคลอสเซียมยากเหรอ มันก็ไม่ได้ผมว่ามันก็เหมือนเล่นไอ้เนี่ยไอ ในทัวร์นาเมนต์อะผมว่าทัวร์นาเมนต์เก่งกว่านะ แต่แต้มไม่น่าถึง49คุ้มไหมวะเนี่ยผมว่าคุ้มนะแต่ว่า <laughs> คนจะเกลือหรือเปล่าแค่นั้นเอง แล้วแต่ว่าเราเกลือไหม เล่นให้ดูนะ48อันนี้ บางคนบอกยาก มันต้องรับให้ตรงจังหวะใช่ไหมมันเหมือนสโนเลดใช่ปะถ้าจำไม่ผิดที่ว่ายากกันอะแบบเล่นโคลอสเซียมแล้วยากกันตรงนี้แหละ โอ้โหเปิดมาพี่เกเซิร์ฟ S เลยเว้ยเฮ้ย เมื่อกี้กดรับไม่ติดเหรอหรือคีย์บอร์ดกูพัง <laughs> มือเมื่อกี้คีย์บอร์ดกูพัง โอ้ยพลาด เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่ เมื่อกี้คีย์บอร์ดกูพังแล้วยังไงกดรับไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้กดรับไม่ได้กดรับปุ๊บแม่งลงพื้นเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โคลอสยากจริง <laughs> ดูดิอิซาเบลเสิร์ฟอีกแล้ว อ่ะอิซาเบล โอ้โหเฮ้ยทำไมบอลมันหักเหกันนะ <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เมื่อกี้อะไรอิซาเบลผสมกับมินจุนเหรอทำไมบอลมันหักงั้นนะ <laughs> เดี๋ยวอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอลมันเกิดอะไรขึ้น เอาโอเคได้เสิร์ฟ <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมอิซาเบลมันเสิร์ฟงั้นน่ะ What เอี่ยงวะ อ้าวบอลข้ามอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เพิ่งเคยเห็น <laughs> เพิ่งเคยเห็นไอดีตัวเองว่าไอโซฮีทำอย่างนี้เพิ่งเคยเห็นเลย นานๆทีจะเห็นนะเนี่ย เอาข้ามมาแล้ว อ้าว ก็ไม่ใช่ว่าอยากเพราะอะไรหรอกเพราะตัวเองนี่แหละ โอ้ย บล็อก โอเค touch block ได้ มาแล้วแล้วก็เปี้ยงเขาให้เรียบร้อย อย่ามาเดละอ่ะบล็อกโคลอสอะไรอะโคลอส master ได้ดีนะอ๋อ ปึ๊บอุ้ยไม่ได้ โอเคโอ้โห ชิบหายแล้วเอ้ยเรียบร้อย <laughs> เรียบ ถ้าเสีย2แต้มนี่คือต้องรีใหม่เลยนะรีให้ดูรีให้ดู ถ้าเสีย2แต้มคือรีใหม่ละ ความรู้สึกตอนเล่นด่านนี้ไม่มีเลยแบบว่าเอ้ยยากมากอะไรไม่มีนะ ทำไมตอนนั้นกูผ่านง่ายๆเลยวะ <laughs> พอไม่เล่นให้ดูรู้สึกมันแบบเอ๊ะมันยากวะ <laughs> แปลกดีวะท้ายากโซฮี มา ปึ๊บ บล็อกสวยๆ ต้องกัดจังหวะบล็อกดีๆไปข้ามมาแล้ว ฮึบ ข้ามไปเลย <laughs> โดดสูงเกินเจ๊ โอ้ยตีไม่โดน เจ๊โดดสูงเกินอะ โอ้โหเจ๊โดดเลยบล็อกเลยอะเจ๊แม่งโหดจริง <laughs> เจ๊แม่งโดดเลยบล็อกเลยอะเจ๊โหดเกิน การสไลด์รับไม่ผ่านไม่ผ่านสักทีใช่ไหม โอ้ยกะจังหวะบอลไม่ถูกเลยว่าเอ็นเอ็นเสิร์ฟมันเนี่ย อุ้ยมัน ไม่ใช่ละว่าไม่ใช่ละนิชิแบบโดด180มันจะบล็อกไม่ได้เลยเหรอ <laughs> อิซาเบลมึงโดดเลยบล็อกหมดเลยนะเออไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่ละเอ้ยแต่นักเราเอานิชิเสิร์ฟใส่รัวๆแล้วกูชนะวะ เอออาจจะเป็นอย่างนั้น ผมเอานิชิเสิร์ฟใส่รัวๆผมว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่แน่เลยถึงบอกว่าไม่ยาก เอออ๋อมันใกล้เน็ตเกินไปมัน <laughs> เลยตกไม่มันเลยตบข้ามไป เมื่อกี้มันใกล้เน็ตเกินนะโหอันนี้ไม่น่ารอดละไม่น่ารอด <laughs> เดี๋ยวถ้าใกล้เน็ตอย่างเงี้ยบล็อกไม่ถึงอิซาเบลโดดสูงเกินสูงแบบสูงสูงเลยเนี่ยสูงเกินไป ไม่ผ่านสักทีนะ โอเคเราไปโตเสิร์ฟไอ้นี่น่าจะเสิร์ฟพุ่ง perfect ได้ อ้าวลืมอุ้ยได้สวย ได้เฉยเดี๋ยวนะผม <laughs> เอาเนี่ยออกกันโอเค เอายามาไปเลย easy easy win นี่ไงโหอันนี้ชี้เสิร์ฟรัวๆมาเลยได้มั้ง น่า <laughs> จะอย่างนั้น ถ้าอิซาเบลรับได้ก็จบอะ โอเคอันนี้โรเบโตน่าจะตีปึ๊บ ทัชบล็อกมา โอเคอิซาเบลน่าจะเป็นตัวบล็อกกลางนะอุ้ย อุ้ยเมื่อกี้ฮารุเหรอเฮ้ยนี่อันนี้ลาอุนปะเนี่ย <laughs> อันนี้นิชิกะเป็นลาอุนปะเนี่ยโอ้โห ฮัลโหลอะไรครับเนี่ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นอย่างนั้นโรเบโตตีปึ๊บ ทัชบล็อกไม่เป็นไร ถอยกลับ ปึ๊บเรียบร้อยนี่ไงชนะแล้ว <laughs> 5-1นะไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเรากะจังหวะดีๆ <laughs> ให้พยายามให้อิซาเบลเนี่ยมายืนอยู่หน้าเน็ตเนี่ยให้มันมายืนบล็อกไงเออให้มันมายืนบล็อกแล้วก็ เล่นให้แล้วก็ตีใส่พวกเนี้ยสองตัวบาทเนี่ยเออแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยากมาก ถ้าถามว่าไหนยากจริงๆสำหรับผมเหรอมันไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีเลยนะซอนลิมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ พี่ลองไปเล่นลีกสุดท้ายดูสิครับมัน เรื่องมากเกินไปจนเกือบลบเกมทิ้ง <laughs> มันเรื่องมากจริงๆนะ ลองดู ผมผ่านด่านนี้ประมาณรีประมาณ3รอบเองตอนนั้น มีกฎการใช้การรับลูกตบของสโนเลดการสไลด์ได้รับความเสียหายต้องรับลูกให้ตรงจังหวะมันจะยากก็ตรงตอนนิชิกาวะตบนี่แหละ <laughs> อุ้ยลืมจะสไลด์ทำไม นี่ไงเรียบร้อยลงแล้ว ต้องเล่นตัวที่แบบมัน skill เฉพาะทางอะนะ โอ้โหดูนิชิตบดิตบโหดจัด <laughs> ตบดุเกินตบน่ากลัวจัดจัด เอาลืมปะโท ไอ้ปุ่มนี่มันก็บัง skill ผมนะผมก็กดไม่ได้ มาแล้ว อ้าวโอ้ยรับเถอะ perfect ด้วยโอ้โห เอ้ยหูบล็อกได้ สูงๆหน่อย มันต้องอย่างนั้นตีออกไหมนะ <laughs> ตีออกใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ ผมตีออกแน่เลยน่าจะใช่ ใช่ตีออก <laughs> ตามนั้นโอเคไอ้พวกนี้มี boom jump หมดเลยนะโอ้โหแล้วดูเสิร์ฟน่าเกลียดจัด <laughs> เสิร์ฟน่าเกลียดเกินพี่ โอ้โหชิปไก่แล้ว <laughs> ติด slow โอ้โหตี <laughs> ไอ้นี่ตีออก เปลี่ยนตัวตามในตอกตอกละ ลืมเขียตีโอ้ย คมคมลูกนี้คมคม คมคมเลย ไปโดดไม่ถึง บล็อกดีจริงบล็อกดีมาก อะไรอ่ะ พูดงี้ชินจิไม่ทนละกว่าจะเคลียร์หมดแทบจะกรีด <laughs> ทำไมแต่ละคนบอกยากยากยากหมดเลยทำไมผม <laughs> ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นวะอันนี้ผมไม่ได้โม้แล้วเนี่ยที่ผมพูดจริงๆผมพูดสาระเลยผมรู้สึกว่ามันไม่ยากเว้ย ทำไมยากกันจังอ่ะ ผมมีคนเห็นคนบ่นเยอะมากเลยที่ผมไม่ได้ขิงนะเนี่ยผมพูดแบบสาระเลย ผมเคลียร์มาผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเว้ย ผมไม่ได้ขิงนะ <laughs> สีทนไม่ได้ <laughs> สาบานเลยผมไม่ได้ขิงจริงๆผมรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเว้ยมันเล่นแล้วแบบเฉยๆอ่ะเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ เก็ตไหม โอ้โหอันนี้ลงเลย <laughs> ติด slow นี่มึงปล่อยจอย <laughs> ติด slow แล้วปล่อยจอยเลยโอเค perfect ได้ไงวะเนี่ย อันนี้ตีพลาดเอง <laughs> อันนี้ตีพลาดเอง โอเค คลิปนี้ของเยอะใช่ไหม แต่บล็อกดีนะทีมนี้ ยังจะบล็อกได้อีกนะ ติด slow อีกแล้วกูว่าเนี่ย อ้าว <laughs> ติด slow อีกแล้วพี่ มันต้องเอาตัวละครที่แบบว่าเฉพาะทางมาเล่นอย่างเช่นหงฉีมินจุนอะไรอย่างเงี้ยเอามาเล่นนะมันก็เลออนไปมินแบบเฉพาะทางการด้านการเสิร์ฟไม่ก็ตีบอลอะไรเงี้ยประมาณนั้น เบลอายอนฮันลา easy เห็นใน TikTok อยู่อายอนอ่ะโอ้โหแม่งโกงจัดๆเลยแค่หยอดไปก็ได้แล้วอ่ะโกงมากโกงสุดๆเห็นอยู่ เพ่งเท่านั้นแหละเรียบร้อยเลยล่วงอ่ะ <laughs> บอลหลุดจากมืออ่ะเหมือนหงฉีเลย <laughs> อย่างโกงแต่แค่ว่าต้องให้ อายอนตั้งบอลแรกก่อนนะ โอเคนิชิตั้ง ปึ๊บ ด็อกผมกระโดดช้าเกินไป ปึ๊บ มาดูนิชิมันบล็อก <laughs> ยอด แล้วดูนิชิมันบล็อกโอ้โหกระเสียงองศาวะเนี่ยเอ้ยหลอกมันหลอกมันหลอกเมื่อกี้มันหลอก เรียบร้อยขอบเส้น โอ้โหผมใช้ชีตีรัวๆยังไม่ผ่านเลยพี่โหชีตีรัวๆยังไม่ผ่านเลยอ่ะ <laughs> นี่ก็ขึ้นอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ มันขึ้นอยู่กับความสามารถแต่ละคนในการเล่นนะครับสไตล์การเล่นแต่ละคนเป็นยังไงนะ มินจุนชิว <laughs> มินจุนก็ไม่ชิวนะผมว่าผมลองเล่นดูแล้วไม่ชิวเท่าไหร่ ถ้านิชิตั้งเนี่ยน่าจะสบายอยู่เห็นไหม แต่เนี่ยไม่สบายแล้วนิชิแม่งตก90องศาโอ้โหทะลุพื้นบ้าทะลุพื้น <laughs> มันทะลุพื้น เต็มเต็มเลยเมื่อกี้ทะลุน่าเกลียดมาก <laughs> ชิวเขาบวก5อ๋อ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมนิชิแม่งตกทะลุพื้นเลยแบบทะลุแบบทะลุจัดๆจากนั้นเมื่อกี้ โคตรโกง <laughs> ผมว่าลาอูนยังสู้นิชิไม่ได้เลยนิชิร่างของนักเรียนเนี่ย โอ้โห ลาอุนชิวเลยเอาจริงๆถ้าเจอนิชิร่างนี้เข้าไปลาอุนคือชิวเลย นิชิร่างนี้มันโกงจัดๆดูดิ <laughs> ดูแม่งดิเราจะรับยังไงดีเนี่ยกดแล้วยิ่งเป็นสโนเลดเลยนะ <laughs> อ่ะเสือไม่ข้ามแล้ว โอ้โห พี่มีนิชิกาวะไงแล้วผ่านง่ายถ้าไม่มีนิชิกาวะนี่ผ่านยากนะ ผมว่ามันมีนิชิก็ยังผ่านยากเลยเอาจริงๆผมว่านะมีนิชิยังผ่านยากเลย ดูดิเห็นไหม <laughs> ขนาดมีนิชิยังผ่านยากเลยดูดิ อันนี้แบบผมเล่นเหมือนว่าเก็บแต้มอยู่ตอนเนี้ยผมเล่นเหมือนเก็บแต้มอยู่แต่ผมไม่ได้เก็บแต้มนะไงเล่นให้ดูเฉย ให้เล่นให้ดูถึงความยากด้วยไงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็ยาก <laughs> ใช้คำว่ายากอ่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้นี่ดีกว่า อะไรอะ เก็บไว้เนี่ยอันนี้ เก็บไว้นี่ มีนิชิไม่ได้ง่ายนะบอกเลยใช่มีนิชิไม่ได้ง่ายนะบางคนบอกว่ามีนิชิง่ายไม่หัวไม่ <laughs> ก็ไม่ง่ายอยู่ดี ลาอุนเจอ skill แรกตกใจนึกว่า เดี๋ยวพาไปเจอทีมลาอุนนะเดี๋ยวพาไปเจอทีมลาอุนนะพูดถึงลาอุน ฮะ ไม่ใช่ซอนลิมอันนี้ อินเฟอร์โนเนโลอ่ะฮะโอเค ลาอุน200โดด160เอ๊ะมึงโดด160ทำไมมีบูมจำวะ <laughs> อีหยังวะ ฝ่ายตรงข้ามตกลึกกระโดดของคู่ต่อคู่ เวลาการสไลด์ลดลงโอเคเราสไลด์บอลได้ง่ายขึ้นนะ ผมเดินไม่ได้โอเค เรียบร้อยมือแตก เจอลาอุนครั้งแรกเลย <laughs> ใช่ทุกคนตกใจหมดเจอลาอุนอะ ทำไมผมแต้มอย่างเงี้ย ทำไมผมแต้มเหลือแค่เนี้ย6 กับ 4เดี๋ยวผมเล่นค้างไว้วะ ไม่ตรงปก โอเคลาอุนตั้งสบายเลย แล้วดูตกมุมลึกจัดๆไอ้ <laughs> วิ่งไปไม่ทัน จังหวะไอ้สีแดงๆขึ้นน่ะเรากะจังหวะไม่ถูก ตบเท่นะลาอุนเนี่ยผมว่าแบบเป็นตัวละครที่ตบเท่ที่สุดในเกมแล้วจริงๆถ้าตบแม่งเฟี้ยวจัด มันบล็อกไม่ได้ <laughs> ลืม โอ้ย อ้าวเอาบอลข้ามมาแล้ว ตีห้อยอุ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วสไลด์ได้อยู่ <laughs> มันมาอีกแล้ว โอเคมันมาแล้วมันมาแล้วออกแล้วมั้งนะโอ้ยไม่ออกไม่ออก ลาอุนมึงน่ากลัวจริงน่ากลัวจริงๆ <laughs> มาแล้วอุ้ยโอ้โหแตก <laughs> ดีครับพี่ชายสวัสดีครับ กูมาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> กูมาทำอะไรวะเนี่ยไอ้ด่านยากๆผ่านมาแล้วเราจะไปเล่นซ้ำมันทำไม <laughs> เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ โอเค มาแล้ว โอ้ยฮันลาหูขนาดฮันลานะขนาดเป็นฮันลาแล้วเนี่ยดูดิ <laughs> ขนาดฮันลาดูเอาโอ้โห มาแล้ว